สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการสร้าง MyConnect นะครับ เพื่อเชื่อมต่อฐานข้อมูลฐานข้อมูล MySQL นะครับ ซึ่ง MyConnect จะประกอบไปด้วย Hostname Database แล้วก็ User Password นะครับ ซึ่งในการเชื่อมต่อเราต้องสร้างไว้ในฐานไว้ในส่วนของ Folder นะครับ มาเราเปิด XAMPP ขึ้นมาครับ จากนั้นเราก็ไปที่ My Admin นะครับ จากนั้นเราทำการสร้างฐาน Database ที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว ก็คือ TaxiDB นะครับ จากนั้นเรามาใช้ Dream ในการสร้าง MyConnect นะครับ ซึ่งเรา new ขึ้นมาเราก็เลือกเป็น blank page จากนั้นเลือกเป็น พี เอช พี นะครับ จากนั้นเราก็ create แล้วเราก็ไปที่โค้ดนะครับ จากนั้นลบให้หมด ก่อนจะทำการเซฟผมจะสร้าง MyConnect folder MyConnect ขึ้นมา อ่า ในที่นี้ถ้าถ้าผมยกตัวอย่างเป็น AppServ ผมก็มาที่ www นะครับ แล้วจากนั้นผมก็ new folder แล้วก็ตั้งชื่อว่า MyConnect นะครับ ในนี้ผมขออนุญาตก๊อปนะครับ โอเค เมื่อเราสร้างโฟลเดอร์ MyConnect เสร็จเราก็ไปทำการเซฟไฟล์ แต่ในที่นี้ผมจะไม่ใช้ AppServ นะครับ ผมใช้ XAMPP อยู่เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอาจใช้ AppServ เอ้ AppServ นะครับ ถ้าเป็นของของ XAMPP เราเข้ามาที่ Holder นะครับ จากนั้นเราทำการสร้าง MyConnect โอเค MyConnect โอเค จากนั้นเราก็ทำการปิดไปครับ จากนั้นเราก็ทำการเซฟไปที่ MyConnect ตั้งชื่อใหม่เป็น MyConnect นะครับ .php เมื่อเราทำการสร้างเสร็จเราก็จากนั้นเรามาดูที่จากนั้นผมคลิกมาที่เครื่องหมายบวก ตั้งชื่อว่า MyConnect Server ก็เป็น localhost นะครับ ใส่ไป name ก็คือ root password ก็คือ password ที่เราใส่ php myadmin นั่นแหละครับ ฐานข้อมูล database MySQL แล้วเรากด search ซึ่งในที่นี้ถ้าเราเชื่อมต่อได้มันจะปรากฏในในฐานข้อมูลมานะครับ จากนั้นเราก็เลือกฐานข้อมูลที่เราเชื่อมต่อของผมเลือกเป็น taxi ดี บี นะครับ จากนั้นกดตกลง ทำการลองรันดูครับ ถ้าหน้าขาวๆไม่มีอะไรขึ้นแปลว่าเราเชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นก็ระบาดทิ้งไปครับ ซึ่งครั้งหน้าเราจะมาทำการบันทึกข้อมูลลงในฐานข้อมูล พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ